อยู่ไหนแม่อ้วนไอ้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 โอ้เจ็บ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 โอ้ยไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยหายไปไหนหายหายนี่ไงแม่อ้วนเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยเจ็บไอ้อ้วนจะเล่นกับป๊าป๊าแบบนี้เลยใช่ไหมไอ้เจ๊จะเล่นกับป๊าป๊าแบบนี้เลยใช่ไหม
หาคนเลี้ยงแมวเลยนะ
อ่ะฮะฮะฮะอะไร
เห็นไหมเนี่ย
อะไร อะไรไอ้เจ๊ดิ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 เจ๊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 ไหนไหนไหนยังเอาโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นมาแล้วนี่ไงนี่ไงมาแล้วหายไปไหนเนี่ยนี่ไงไอ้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 นี่ไงเฮ้ยไหนวะไอ้ไหนไอ้เหนื่อยยังเหนื่อยยังแม่อ้วนเหนื่อยยังเฮ้ยทีบทีบใช่ไหมทีบใช่ไหมโอ้ยโอ้ยทีบใช่ไหมไอ้ทีบป้าป้าใช่ไหมไอ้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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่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 ไอ้แย่งกระเป๋าป้าป้าทำไมแย่งกระเป๋าตังไปไหนจะแย่งกระเป๋าตังไปไหนเอาไปซื้อของใช่ไหมใช่ไหมไอ้ใช่ไหมไอ้ใช่ไหมไอ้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 โอ้ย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 เอ้ยเอ้ยหายไปไหนนี่ไงอ๋อเจ็บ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 ไอ้เจ็บไหนไหนนี่ไงเฮ้ยจ้าเฮ้ยเป็นไงทำไมนิ่งทำไมไม่เล่นเป็นไงเหนื่อยยังหายไปไหนแล้วหายไปไหนหายไปไหนไหนนี่ไงนี่ไงเฮ้ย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 หายไปไหนเฮ้ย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 ไหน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 เฮ้ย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 หายไปไหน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 นี่ไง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 เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอย่าหายไปไหนเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยหายไปไหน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 ฮะเหนื่อยยัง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 เฮ้ยมันมีทำอะไรวะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเอ้ย ไอ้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 ดึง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 เลยดึงให้ขาดไปเลยไหนโอ้ย ไอ้ไหนวะ ไหนวะไอ้นี่ไง เฮ้ยได้แล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้ไอ้นี่ไงไอ้ไหนไอ้นี่ไงไอ้นี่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  เฮ้ยไหนวะ ไอ้เหนื่อย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยังจับไม่ได้สักทีไอ้นี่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 ไอ้นี่ไงไอ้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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยป้าป้าพาเล่นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนายนาย นี่นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้จับไม่ได้ใช่ไหมไอ้ไอ้ ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง ไอ้นี่ไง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้า นี่ไง เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยยังเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปซื้อขนมเลย เป็นไง เอาไปซื้อขนมเลย ไปเอาไป เป็นไง ฮะ ไงไม่เอาเหรอให้แล้วนะเนี่ย ให้แล้ว ให้แล้วเอาไปเลย อี เอาไปแล้วใช่ไหม ไปไหน ไม่เอาแล้วเราก็ปาตัง เอาไหม เอาไหม เป็นไงอะไรเข้าหูเหรอ อะไรเข้าหูเหรอ ฮะ เอาไหมเนี่ยเป๋าตังเอาไหม ไม่เอาเลยเหรอ เอาไหมเนี่ย เป๋าตังแม่อ้วนเนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยเอาไปเลยยังจะเอาอีกไอ้ไอ้ไอ้ นี่ไงไอ้ไอ้โอ้ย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 ไอ้ยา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  ไอ้โอ้ยจับไม่ได้เลย เอ้ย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 ไปไหนนี่ไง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 
อ้าวเป็นไง เป็นไง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อ้วนไม่ไหวแล้วใช่ไหม เหนื่อยมากเลยใช่ไหมอุ้ย เฮ้ยไปละ โอ้โห เราของเน่าขนาดนี้ยังไม่กล้าจับขายให้ลูกค้า
เอ๊ะ มามีบนอะไรวะอ้วน อะไรไปหาอะไรอีก ฮะ หาอะไรอีก หาอะไรของมามีอ่าหาดูดิในถุงมีอะไรบ้าง ดูหาดูไปไหน เอาไม่เอาแล้วเหรอเนี่ย ฮะ ไม่เอาเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยดูดิในถุงมีอะไรบ้าง เอากระเป๋าตังค์เนี่ยเอาไหมเนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้อ้วน สนใจหน่อยแน่ไม่สนใจเลย ไอ้อ้วน เฮ้ยไม่สนใจเลย อ้วน อ้วน อะไร เนี่ยเอากระเป๋าตังค์ไป เนี่ยกระเป๋าตังค์ เฮ้ยเฮ้ยอ้วน นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เอาไหม กระเป๋าตังค์แม่อ้วนไม่เอาเหรอ นั่งรอเวลาเมื่อไรจะถึงเวลาสักทีใช่ไหม นั่งเฝ้าอยู่หน้าประตู รอเวลาออกจากห้องไปเดินเล่นอยู่ข้างนอกใช่ไหม ใช่ ใช่แล้ว เอาเอาตังไปไหม ไปข้างนอกเอาตังไปไหมเนี่ย อ้าว หวน นี่ไงตังเอาไปซื้อของซื้ออะไรก็ได้เนี่ยตัง อ้าวไปแล้วอ่ะบายบายทุกคน